สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้เป็น
อย่าเพิ่ง
มื้อบวงสรวงของแม่ควงฟ้านะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อ มื้อนี้แม่ควงฟ้าสิรำบวงสรวงรำถวายพญานาคเนาะค่ะ เพราะว่าถูกเลขนะคะ ได้โชคได้ลาภกับเพิ่นสองงวดติดแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะค่ะ วันที่สามสิบนะคะ ที่แม่ควงฟ้าเพิ่นนัดเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ บวงสรวงแก้บนปู่พญานาคเนาะค่ะพี่น้อง ได้โชค ได้โชคมาสองงวดติดงวดที่แล้วเข้าบนล่างเนาะค่ะ บอกไผก็บ่เชื่อเนาะค่ะ งวดนี้แม่ควงฟ้าเลยแก้บนนะคะ รำถวายเพื่อที่ขอโชคต่องวดเนาะพี่น้อง
แม่แม่เอาเหล้าขึ้น แม่แม่แม่ฉีกข้างๆให้ผมนะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะ
เอาใส่แก้วได้ไหมคะเสี่ย
แล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ได้เดี๋ยวผมฉีกอันนี้ออกก็ได้
ค่ะ
ติดลิขสิทธิ์
ค่ะ มื้อนี้ก็อ่า เอฟ ซี เขามารับชมรับฟังก็ขอให้โชคหมานนำกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งว่าขอโชคต่องวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของแม่ควงฟ้าหรือว่าแม่อุดรนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อจั่งสิบ่พลาดแนวทางใหม่ๆเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นพิธีที่แม่ควงฟ้าจัดขึ้นเนาะ เพื่อรำถวายรำแก้บนนะคะ แล้วก็บวงสรวงอ่าผลไม้ถวายเพิ่น เพราะว่างวดก่อนพู้นน่ะถูกตรงๆเนาะค่ะ แล้วงวดที่แล้วนี่เข้าบนเข้าล่างเนาะค่ะ งวดนี้ก็เลยจัดแก้บนให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ให้ปู่ให้ปู่พญานาคนะคะ
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญได้แล้วนั่นสุดยอด
ผู้เชี่ยวผู้เชี่ยวชาญ
ข้างข้าวตัว
เชื่อมบลูทูธไปอืมเชื่อไหมเชื่อไหมเพราะว่าวิ่งหัวจะลงนอนเอามาอะไรนะใส่ไหมดูดิกระเป๋า
มาเฮ็ดแม่แม่เฮ็ดเป็นน้ำหอมเอาน้ำมันน้ำหอมให้แล้วบัดนี้
คือว่าลูกสาวที่ลูกไงก็เลย
อืม เพลงอะไร
เพลงนะบอก
เอาเพลงอะไรครับ
เอาให้เสียแล้วหาให้แม่นะเห็นเป็นว่าตีกระถิ่น
โอ้ครับ
สวัสดี สวัสดี
โอ้ยขาถือว่าที่หนึ่งเลยเด้อ มันถึงมีคนมา เฮ็ดซอยแม่กูก็ความ
เออปาด ปาดนี่นี่เดี๋ยวพ่อละ
มัน
พอแล้ว
เอาไว้พญาต้อยฟันให้ดิแม่
หากูเลย
พอแล้วแล้ว
ผู้ใดก็ผู้ใดก็บอกฟ้าไหนกูขาถือว่าที่หนึ่งเลยเด้อ
เอาซื่อๆเขาเป็นย่างไปหาเจ้าว่าอะไรที่
ถือมาให้เราถือมาให้เราฟันให้
อันเดียวก็พอแล้วแม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันเดียวครับ อันเดียวแม่
พอแล้ว ไปหันละ
เอาไปเห็นปะ
เปิด เปิดอันเดียวพอแล้วครับ
เออ
จะไปบอก
หันละได้วิธีแล้ว
อื
จุดธูป
ม
จุดธูปจุดเทียน
ขอรางวัลที่หนึ่งเลยพอเลยหลังระเบิดได้เลยคนหอมมาแตกมานี่รถ อ๋อ
ใจเย็นๆแม่
ฮะ
ใจเย็น
นี่
ๆงวดนี้ยังไม่มีศูนย์หมดแม่
ศูนย์ตัว
แม่ทำคนเดียวศูนย์แล้วทีเนี้ย
มาศูนย์มาได้ต้องมีศูนย์
เออ ตันละ
ถ้าเบิ้ง ศูนย์แน่นอน เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ศูนย์หาพักตัวนั่นน่ะ มาถึงกับเบิ้ล
ไม่ ไม่มีผ้าปูแม่น่าจะ ทำพิธีตรง
เวลาผ่านนะจังจ้า
เขากอดได้เลยขอนางคุกเข่านะมัน
เออเอาผ่านนะนะ
สาดสาดสาดเอาสาดว่าปูเพราะแล้ว
เอาซาก็ได้
ผ่านไม่มี
ทีเดียวนะ
ซาได้ตัวได้ตู่สะ
ไม่สูตรไม่ผ่านแค่เอาว่ะ
อืม เขาว่าเขาว่าเขาเฮ็ดจังได
โอ้ยเจ้าของเรา โอ้ยมันก็กูผู้เดียว
บ่รู้จักความ เฮ็ดอีหลี
อย่าเถียงกัน
แม่ก็สร้างตัวเนาะคนผู้เดียวเนาะ
โอ้ เฮ็ดหยังก็บอกกันแหม
งวด
เอ้ยมาคนเดียวกันแม่
ที่ให้เขาไปจังใด
จะบอกว่า สามโมงเช้าเด้อเขาไปบ้านเด้อเด้อ
เอาไปหรอมันอยู่ในตู้ กูจับเอา
โอ้ย ว่ามันไหน
เอาหรอก
เอาเรื่องอะไรนะเอาก็
เอาโลดเอาโลด
มันก็ได้แล้วเนาะ
อะไรอ่ะ
แดงแล้วเนาะออก
นั่งคุกเข่าซื่อซื่อดอกคราวเดียว
เออที่ฟาดน้ำเนี่ยแล้วมันล่ำ
เอา
เอาเก้าอี้มานั่ง นั่งเก้าอี้ก็ได้ นั่งเก้าอี้ก็ได้ ฟาดน้ำจนสิออกแม่
เขาบอกอยู่หันเขาบอกเก่งเก่ง
อืม
เที่ยงพอดีเลยแม่ผมว่า
เขาบอกนี่เก่งดี
เนี่ยเขาว่าล่ำให้แต่ว่าเขาว่าล่ำให้
วันนี้ต้องมีศูนย์น่ะ
มาแม่
ใจนะ
ผมอ่าน
ฮะ
ผมเอาเลยศูนย์ไม่มี
บ่เปลี่ยน
ไม่มีใช่ไหมพ่อ
ไม่มี
โอ้ร้ายเลยพ่อ
มี
พ่อช้างบอกไม่มีงวดนี้ศูนย์
ศูนย์ไม่มี
ถ้าถ้าศูนย์มีก็มีวันนี้แหละ
เออนี่แหละคนนี้ ศูนย์นี่แหละ
มันมีมาอย่าง อันที่เฮาอันนั้นน่ะ
นี่แหละศูนย์ศูนย์อยู่นี่แล้ว
ศูนย์วันนี้ศูนย์วันนี้ แต่วันวันที่หนึ่งไม่มีศูนย์เหมือนกัน
ศูนย์ไม่มี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่มีศูนย์
ไม่มีวันนี้วันนี้มีวันนี้
มีเฉพาะวันนี้วันเดียวใช่ไหมครับพ่อมีวันนี้
มีนั่นแหละศูนย์
โอเค
มีตรงวันด้วยดิ
อืม
ลาวใช่ไหมพ่อ
ใช่มีตรงวันด้วย
อยู่ในห้อง กสินมา
แดดจะฮ้อนเฝ้าเฮ็ดเด้อ
สัมภาษณ์จนจะร้องไห้แม่กสิน ไม่เคยออกกล้อง ที่มากๆจะร้องนะ
นั่งร่ำอยู่เหนื่อยๆแล้วออกไปนี่ เดี๋ยว เอาน้ำยามาให้นั่งร่ำดิ เหนื่อยๆ
ก็ไอ หน้าบ้านพ่อตัวเลขลบไปยัง ยังไม่ลงใช่ไหม
เรื่อง
นี่ก็
กำลังเลื่อนๆไปแล้ว
มีการเป็น
เอาเอาสิพาเดินดู
เมฆฟ้านะครับ
เออเพลงนี้ไม่ติดเพลงนี้ไม่ติด
และมีเพลง บวงสรวงครับ
ลงลงไปกินค่ะ
เอาอย่างมันมันจังหมานหมานเนี่ย
บอกนั่งร่ำมัน ผมหวนมาลำบ่
มือละ
อย่าไปเอิ้นเขาว่า อย่าเอิ้นซื้อ
มาตัวอื่นด้วยหรอ
อย่าเอิ้นซื้อนะเด้อ
มาจุดธูป ถึงเวลาแล้ว โอ้ย
ไปมีอัตโรนาโถ
ยัตถา ลาตลา เ
ขอโทษนะครับ
ถ่ายกล้องเลยบัดนี้
เป็นที่พึ่งของตน
เอออยู่ทางคมนั่นล่ะอ้อปอ แม่ก็เห็นใจน้ำอยู่เด้อ
ลำบากก็ลูกหลานเด้ลูกหลาน
ไทยไทยไทยตอนสดนะครับพี่น้องเด้
อย่าวางสั่นจังซี่เด้อแม่เห็นใจน้ำอยู่
อ
ได้แม่
พี่ผู้ใดฮ้อนมานั่งโฮมพี่เด้อ
อ่า
เอาเต็มที่แม่วันนี้เอา
เต็มที่
ได้
ขอสาม
เต็ม
แต่งงานหรือบ่ได้
ตัวแม่
ที่
เนาะวัน
ได้
ฮะ
นี้ขอสามตัวนะ
แต่งงาน
โอ้ยโดย
แม่เนาะ เต็มที่เลยนะครับผม
เรียนจบก่อนก็ได้
ครับ
รักเลยนะแม่เด้อ
ลูกสาวไม่ต้องกัก
แย่งกัน
ไม่ต้องจ้าเลย
เออเพิ่นอยากเพิ่นอยากตรงๆเลยนะแม่เนาะ
ที่บอกรถเบนซ์บ่ นะ
อ้าววันนี้เราอยู่กับแม่อุดรนะพี่นะ
ที่รถเบนซ์เนาะลูกเนาะ
เด้อมาเด้
อืมบอกนะเอารถเบนซ์บอกมา
อเขามาเบิ่งได้หลายเด้อ
รถเบนซ์เรียบร้อยแล้วเนาะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อนุโมทนาสาธุนะคะ เอฟ ซี
อ่า
เปิดเปิดเพลงก็ต้องเอาไอ้
อย่าฟ้าว
อิหยังก่อน
เอาละ
อิหยังก่อนตอน
เออ
กินรถลวง
กินเลยกินเลยโอ้ยมันโหมาถึงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ท้ายตอนต้นไหนกัน
ไปข้างหลังเสียแล้วบ่จ้ะไปตั้งหาก
อะไรทำมาเลย ทำร่มใหญ่ๆเนาะอยู่ใต้ร่มเลยแจ๋วเลย
<laughs> เลิกงามยามดีนะคะ สิบนาฬิกา
เอาแจ็คหลอกเที่ยง
สอง
ฮะ
สอง
สอง เสียบไหนบ่นี่
เออที่ไรก่อน
เสียบไหนบ่นี่ทูบไหม
มันข้างหน้า มันเป็นข้างล่างของสีโมเจล
โอ้ นี่ก็ได้แม่จุดธูปก็ได้แม่
กระถางกระถาง
ฮะ
เออปักธูปก็ได้เออนั่นแหละครับ
ถึงเมื่อไหร่ลงใหม่แมว <laughs> คือว่าถางหน่อยนั่น
ไปรอด
ถางบักฮุงน่ะ ตอน มาสวดมนต์ให้ออกเสียงนั่นโล่มขั้นโฮมน่ะ ขั้นโฮมฮะ
ไปห่ม
นั่นเด้
เข้าร่มก่อน
ใส่ห่มนะแม่
เป็นหุ่นก็เป็น
นั่นเลยภาพอยู่นั่นเด้ขั้นโฮมภาพนั่น
บ่
พูนแท่งเก้าอี้นั่น เก้าอี้พูนทั้งนั้น
พูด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  เรื่องมือเป็นไง
อุ้ยตาคนนี้
นั่นแหละ
อยู่บ่ล่ะ อยู่เลยบ่นะ
แม่เสียบลงกระถางเลยครับแม่ ข้างหน้าครับข้างหน้าครับ
อยู่บ่ ฮะ
เสียบลงกระถางข้างหน้าเลยแม่
บ่ลงได้มันแกน
ติดกันบ่เออเสียบคนละมุมเลยก็ได้ครับ เอา
คันแน่อยู่เลย
ดินมันถึกน้ำมันแก่นมันบ่ลง
จับเนี่ยแม่ จับหมุนลงเลย
เพิ่นบ่เอาถังนี่ไปอันนั้น
นั่นนะครับ
แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเนาะแม่นบ่ สิบหกเนาะ
สิบหกสิบห้า
ฮะ สิบหกสิบห้าเอ้ารับแล้วบ่วะ
ไปดับ
นับดิ
ดับ
ลมเนาะ มันยามมีพัดลมโอ้ย อีหยังเอา หาเลย มันแดดพุ่นน่ะฮ้อนปานยังลมเขาคือบ่ให้ยินลม มีศูนย์ค่ะเอาพอเอ้ย
ดับอีกแล้ว เอาพวกคุณนะ
เอามันลมได้จังไดวะ กำมันก็บังให้กันคือกันจ้ะ โอ้ยคือจุดอันนั้นโพดเลยปูงาเอ้
ปากไม่เหมือนใหญ่
ย
ปากไม่เหมือนยาน
เกิดมีแต่สบาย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 
มันยาไปตรงนี้ ปากแดง
สบายสบาย สบาย อืม
มาหาเจอคน ตั้งแต่สูงขึ้นไปเทิงแล้วมาทางนี้เวลาหันมา
เอาบาทเลย
มีคนให้เบิ่งมั้ง
เดี๋ยวไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เสียงมันมัน
นะ นะอะอุ อาอาเอเอ เอายันคุณได้บ่ยันคุณ ฮะ สมมติแม่อยู่ไส
แม่ท่องเลย แม่ แม่สวดเลย
เดี๋ยวเอากันแม่ยังมาได้ จำบ่ได้บาง ลงหนา
นี่ก็
จับวะ ไม่ใช่
นี่หาอาหารนี่
เอ้ยเอาเอาเอา หันแม่ประเทศไป นะโมตัสสะไปโอ้ยตัสสะหรอวะ เอาเริ่มไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัคเคกาเมจารุเปคิริสิกขาระตะเตจันตริเควิมา นีติเประเทจะคามิตะรุวะคาหานิเคหาวะตุมาหิเกเตภุมาจยันตุเทวารัสสามิสมียังคาคันพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวารวาจนังสาทโวเมสุนันตุ พุทธัสสมนากาโรยังมพันตาธัมมาสมนากาโรยังมพันตาสังฆสมนากาโรยังมพันตา ยันทุนิมิตังอุปาทวันตันตราโรโคพยาทุขาปตังพยัญชาโตบุราภาปะปะคะโหทุสุวีนังอากันตัง แม่ขึ้นโอ้แม่นเด้อ พุทธานุภาเวนาวินาสบุราภา ยันทุนิมิตังอุปาทวันตันตราโรโคพยาทุขาปตังพยัญชาโตบุราภาปะปะคะโหทุสุวีนังอากันตังพุทธานุภาเวนาวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอุปาทวันตันตราโรโคพยาทุขาปตังพยัญชาโตอาคาเนปะปะคะโหตุสุวีนังอากันตังธัมมานุภาเวนาวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอุปาทวันตันตราโรโคพยาทุขาปตังพยัญชาโตทักสินปะปะกะโหตุสุวีนังอากันตังสังฆานุภาเวนาวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอุปาทวันตันตราโรโคพยาทุขาปตังพยัญชาโตหรดีปะปะกะโหตุสุวีนังอากันตังพุทธานุภาเวนาวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอุปาทวันตันตราโรโคพยาทุขาปตังพยัญชาโตปัตตกินปะปะกะโหตุสุวีนังอากันตังธัมมานุภาเวนาวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอุปาทวันตันตราโรโคพยาทุขาปตังพยัญชาโตบุรพาปะปะกะโหตุสุวีนังอากัน พายาเพปะปะกะโหตุสุวีนังอากันตังโอ้ยมันตื่นเต้นเด้ออีพอเด้อ
อืม
สังฆานุภาพมันตื่นเต้นมันสิไปก่อนแล้ว
ปล่อยเลยแม่ปล่อยเลยจ้ะ
ปล่อยเลยครับ อย่าฝืนแม่
ปล่อยเลยอย่าฝืนหาเพิ่นมา
อืม
นั่นล่ะมันบ่ฝืนนิดเดียวนี่ล่ะ
อย่าไปฝืนครับแม่ครับ ปล่อยเลยครับผม
พายาเพวะปะกะโหตุสุวีนังอาการตังสังฆานุภาเวนาวินาสมิตุยันทุนิมิตังอุปาทวันตันตราโรโคพยาทุขาปตังพยัญชาตุปุรันเดปะปะกะโหตุสุวีนังอาการตังพุทธานุภาเวนาวินาสมิตุยันทุนิมิตังอุปาทวันตันตราโรโคพยาทุขาปตังพยัญชาตุอิสาเนปะปะกะโหตุสุวีนังอาการตังธรรมานุภาเวนาวินาสมิตุยันทุนิมิตังอุปาทวันตันตราโรโคพยาทุขาปตังพยัญชาตุอาทิโตจันทวคันโดภุพหัสสุสาวโกสุโรปะปะกะโหตุสุวีนังอากันตังสังฆานุภาเวนาวินาสมินตุ
เอฟ ซี
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสังคิติโกอากาหิโกเฮสิปัสสิโกโอปนาติโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะสังโฆยาทิทังจตาทิปุริสายุคาริอาสาปุริสามุขดาเอสาภะคะวะโตสาวะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทัตถินโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติสายันโตโตยันไส
ชัยยันติปริยันชัยชัยโตยันยันโตชัยชัยยันติริทิตัง
ไสโตยันยันโตไสสายันติอาทริทิตัง
ชัยยันยันยชัยโตติยันชัยโตติยันติชัยมาโยยันชัยติเยเตติชัยโยชัยยันยันโตชัยชัยยันโตโตยันชัยชัยยันติปริยันชัยชัยโตยันยันโตชัยชัยยันติริทิตัง
สายันโตโตยันไสสายันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสสายันติอิทิทิตังสายายันยะไสโตติยันติไส
ชัยยันยันชัยโตติยันชัยโตติยันติชัยมาโยยันชัยติ
ติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอาทริทิตัง
ตัง ชัยยัน
สายายันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอาทริทิตังไสยายันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอาทริทิตังไสยายันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตนับเลยนับเลยเนี่ย ไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอาทริทิตังไสยายันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอาทริทิตังไสยายันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอาทริทิตังไสยายันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอาทริทิตังไสยายันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโต
หืม ยามาแล้ว
นิมนต์ปู่นิมนต์มานะครับเด้อนิมนต์มาครับ
โตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไส
นิมนต์นิมนต์ในปู่นิมนต์ปู่มา
ไสยันติอาทริทิตังไสยายันยะไส
ประทับร่างนะครับเด้อนิม
โตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไส
นต์นิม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 นต์ เออมาแล้วปู่มาแล้วเอา
ไสยันโตโต
ปู่มา
นิมนต์นิมนต์
ยันไสไสยัน
ปู่มา
นิมนต์นิมนต์นะครับเด้อมา
ติปริยันไส
นิมนต์เด้อปู่เด้อ
ไสโตยันยันโตไสไสยันติอาทริทิตัง
ลูกหลานมามากราบมา ขอพรเนาะ
ไสยายันยะไสโตติยันติไส
นิมนต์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 
ติเยเตติไส โยไสยันยันโตไส
มาแล้วครับผมปู่มาแล้วปู่มาแล้วนะครับนิมนต์นิมนต์นิมนต์
ไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไส
มาแล้วครับผม
ไสโตยันยันโตไส้ไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไส
โอ เอา วันนี้จะมาขอโชคขอลาภนะครับ
โตติยันติไสติเยติติไสโยไสยันยันโตไส ไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไส ไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตัง ไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไส
อย่าฝืนนะแม่เด้อปล่อยเลยแม่ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ไสยันโตโตยันไสไส
ปล่อยให้ปู่มาเลยเด้อแม่
อ่าปล่อยมาเลยครับ
ยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิ
เด้อ
เพิ่นฝืนนะอย่าฝืนเนาะ
ตังไสยยันยะไสโตติ
ค่ะ
ปล่อยเพิ่นปล่อยเลยคือเรา
ยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไส
ปล่อยเลยเด้อแม่ปล่อยเลยเด้อ อ๋อนิมนต์ปู่มาเด้อ
สาธุ ไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปริยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทริทิตังไสยยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติ ไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปฏิยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทติติตังไสยะยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปฏิยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทติติตังไสยะยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตยันไสไสยันติปฏิยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทติติตังไสยะยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปฏิยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทติติตังไสยะยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปฏิยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทติติตังไสยันยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปฏิยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทติติตังไสยันยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปฏิยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทติติตังไสยันยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปฏิยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทติติตังไสยันยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปฏิยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทติติตังไสยันยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยันยันโตไสไสยันโตโตยันไสไสยันติปฏิยันไสไสโตยันยันโตไสไสยันติอเทติติตังไสยันยันยะไสโตติยันติไสติเยเตติไสโยไสยัน
ผมเด้อปู่อย่าแดดเด้อ